กระด้านไกล
แกะกล่องปืนใหม่ครับ โอเคครับ วันนี้เป็ดนักล่ามาที่สนามดามปิยพันธ์นะครับ จังหวัดอุบล นำปืนกระบอกใหม่
ว้าว
มาแกะกล่องให้เพื่อนๆชมกันนะครับ แพ็คมาอย่างดีกล่องใหญ่เบ้อเริ่มนะครับ
มีอะไรบ้าง เอาเดี๋ยวเป็นกระเป๋าขาย
ของแถมของแถมเป็นกระเป๋าเป็นกระเป๋าผ้าแบบแข็งนะครับ
นี่ของจากออสครับ
เป็นกระเป๋าผ้าแบบแข็งแล้วก็
กล้องออก
ด้านในด้านในเป็น เป็นกล่องของ ซี แซด นะครับด้านใน เปิดมาก็ เป็นบรรดาของแถมนะครับ ลูกโอ้ เอ้าคือสีนี่เหรอ ลูก เอส บี นะครับแต่ว่ากล่องกล่องออกเป็นสีน้ำตาลทองทองนิดนึงนะครับ
เปลี่ยนกล่องใหม่
น้ำตาลทองทองนิดนึง
ตอนนี้เป็นผู้ผู้ยิ่งไง
แม่น
ลูกลูกผู้ยิ่ง
อ๋อ
อันนี้มีเออก็ดีแท้
แส้แบบหมุนต่อ
เออดีดีดี
แส้แบบหมุนต่อนะครับ เฮ้ยยังหายเมื่อกี้ ลูกเลื่อนนะครับแม็ก
โอ้มันขี้ขี้ให้โพ่
เอ อ
ดที่ล่ะ
ที่ได้ยินที่ได้ยินก็คือเหมือนเหมือนนี่
บ่มี
ใบคุมไหม
บ่บ่มี
ดีล่ะ
อ๋อนี่ไอ้นี่ใบคุมมา
กล้องเครื่องก็บ่ให้ซีก็บ่มี
ที่ดีไหม
ซีดีกับบูมี่สมัยนี้
เหมือนจะไม่ใส่สวยเลยตัวนี้
คือจะบอกว่า ปืนล็อตใหม่ๆนะครับปืนล็อตใหม่ๆที่ได้มา จะไม่มีจะไม่มีใบกลุ่มกระสุนนะครับซึ่ง ทางทางร้านแจ้งว่า โรงงานเขาจะตัดตัดขั้นตอนโอ้สวยสวยออกสีจืดๆอยู่นะ โบโบโบแดงขึ้นตัวนั้นเนาะ ออกเป็นจืดๆ
มันมันบ่แม่น
แถมเป็นเป็นแม็กห้านัดนะครับแม็กเหล็กห้านัด เป็น CZ สี่ห้าเจ็ด AT-ONE
คนละฟิว
ลำกล้องแบบหนายาวยี่สิบสี่นิ้วครับ
ต้องมือ ต้องมือเดือนนี้ เพราะว่าลูกไปบอกว่า
ก็วันนี้ มีปืนมาหลายกระบอกมี AT-ONE ยี่สิบสี่นิ้ว มี แอล อาร์ พี แล้วก็มี AT-ONE ที่แต่งกระบอกละแสนเดี๋ยวจะแจ้งให้ดูอีกคลิปหนึ่งว่าแสนตรงไหนนะครับ
โอ้หนักอยู่
ปรับเลยปรับเลย เดี๋ยวเราจะปรับปรับไกให้เบาลงโดยที่ไม่เปลี่ยนสปริงแล้วก็
สามจุดห้าปอนด์ น่าจะสามจุดห้าปอนด์
เดี๋ยวจะติดกล้องเล็ง
อ่า
ปืนใหม่แกะกล่อง
ก็เพื่อนสีสีคนละอย่าง
ว่าจะแม่นหรือเปล่านะครับเดี๋ยวจะยิงให้ดูในคลิปนี้เลย
เห็นไหม คนละอย่างนะเห็นไหม
โอเค
สีสีออกเข้าๆเนี่ย
ฝั่งนี้ก็จะเป็น
สีออกเข้าๆ
เป็น เอ็ม ที อาร์ นะครับแต่ว่าใช้ชุดยิงของ แอด วัน ลำกล้อง ยี่สิบสี่ นิ้วเหมือนกัน
เข้าเนาะ
ตัวนี้เป็นปืนของอาจารย์ออส
นี่มันจะดำ
แต่งเต็มครับมือหนึ่งจังหวัดอุบลครับ
มันจะออกดำ
ปืนเป็ดนักล่าอยู่โซนโน้นนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวสิบอกเดี๋ยวสิบอกว่าเป็นหยัง
เดี๋ยวเรามาติดกล้องเล็งแล้วก็ลองยิงกันดูนะ
คือบ่รอ วงแรกวงแรกสายมือ
ก็หลังจากที่ ประกอบ ขาทรายแล้วก็กล้องเล็งเสร็จแล้วนะครับก็จะทำการทดสอบ ปืน CZ สี่ห้าเจ็ด กระบอกใหม่ ที่ระยะห้าสิบเมตร ใช้กระสุน อาร์ ดับเบิลยู เอส กล่องสีส้มดำนะครับ ยิงสองกลุ่มกลุ่มละห้านัดนะครับดูว่าปืนใหม่ไกลเดิมจะยิงได้ดีแค่ไหนนะครับ
ยิงหน้าไปเสือกจริง ที่มันยิงมาที่ทางหน้าตรงนั้นเอายิงมาถึง
โอ้แข็งแห้งปานนั้นหมอ
ที่หลุมของ
เออเอาเลยเอาเลยครับ
คนนะ บ่ได้
ทำใจว่านี่คือกัน
กระสุนอยู่ในแนวตรงนะครับแต่ว่าจะออกขวาอยู่ประมาณสัก สักที่วง วงเจ็ดนะครับ จะเล็งที่เดิมนะครับ ดูแค่กลุ่มกระสุนนะครับ กระสุนนัดที่สองเข้ากลางเป้า เหมือนเป้าแรกกลุ่มจะไม่สวยแล้ว อ่ะสะเว้ย
ใจเย็น
นัดที่สาม ขึ้นบนนะครับอยู่ในแนว
โอ้ดูซะดี
เส้นเล็งเลย
โดนอะไรที่ได้ยิงโดนอะไร
ขึ้นไปข้างบนกระโดดขึ้นไปข้างบน
น็อตครับแต่น็อตมันไม่ตก
ตอนนี้ ยิงไปสามนัดกลุ่มกระสุนน่าจะอยู่ที่ประมาณ
ไม่ ได้
ประมาณเหรียญห้าสิบตังค์ นัดที่สี่ยิง ร้อยรูเข้าไปที่ จุดที่กระสุนเข้านัดแรก ไม่กว้างไปมากกว่านั้นนะครับกลุ่มน่าจะอยู่ที่ประมาณเหรียญห้าสิบ
ได้ไหม
อ้าว หลุดครับ ปืนใหม่ไกลเดิมนะครับไกลโรงงานนะครับ มาดูกลุ่มที่สองนะครับห้านัดแรกผ่านไป
ก็นี่พี่แม่เต็มแก่ บอกว่าแข็งไปดิ
ทำไมของมันดัง
ลองยิงครับยิงเลย
อาจจะยังไม่คุ้นมือนะครับ
ลองยิงเลย
เดี๋ยวดูกลุ่มที่สอง
ไอ้นั่นเนี่ยของนี้
กระสุนเข้ากลางเป้าเป๊ะเลยนะครับ
แต่เราเห็นวันเนี้ย
น่าจะเป็นที่ลำกล้อง
นี่นี่นี่
อุณหภูมิยังไม่ได้นะครับ
อันนี้เอาออกมาเทียบ
ตอนนี้น่าจะเริ่มมาแล้วนะครับน่าจะมาแล้ว
อันนี้มันจะสีเข้มกว่านี้
ตะกี้จากการตั้งกล้องเล็งก็วอร์มกระสุนไปแค่ไม่กี่นัด กระสุนนัดที่สองครับเข้าร้อยรูนะครับตรงกลางเป้า น่าจะมาละ
ไม่ไปไหนแล้ว
ลำลำเริ่มจะร้อนละ
แต่สมมติเก็บแล้วเหรอ
มือจะถ่าย เอามาดู
<laughs>
สวยงามครับกระสุนสามนัดเข้าร้อยรูนะครับ ตรงกลางเป้า X เลยนะ
ยิงแล้วมันไม่มีเสียงแล้ว
สามนัดเข้าร้อยรูนะครับ ดูดูสองนัดสุดท้าย
สองอันนั้นยิง
ที่ได้
ข้างขวา
โอ้
แบบว่ายิงขึ้น
นี่
มองไม่เห็นนัดกระสุนเพิ่มเลยนะครับอยู่ที่รูเดิมนะครับน่าจะเข้าตรงกลางเลยนะครับ
ข้ามไปเลย แบบ หรือว่าจะยิงถอยลงอ่ะ อันแรกอ่ะ
ตอนนี้กลุ่มกระสุนกลุ่มที่สองยิงไปสี่นัด
หัวเราะ
เท่าๆประมาณเม็ดยาพาราครับติดมิด โอ้ย
โอ้ย
เสียงวะโอ้ย
โดดเนี่ยต้องมีนันหนึ่งโดด
นัดที่ห้าหลุดนะครับนัดที่ห้าหลุดตอนนี้กลุ่มกระสุนที่
เอามามา นี่ก็โดดวะ
ที่มาดีๆเลยสี่นัดเป็นเม็ดยาพาราน่าจะกลายเป็นเหรียญบาทไปแล้วนะครับ
นี่นะ
มีหลุดนะครับอาจารย์น็อตขอขอ
โดดวะ
ขอล้างตาอีกหนึ่งนัดนะครับเล็งที่เป้าเดิมนะครับเป้าขวานะครับ เล็งที่เป้าเดิมนะครับกระสุนนัดที่หก
มันจะดีได้ไง
อ้าว
โอ้ยโดดที่เรา
แย่ไปใหญ่นะครับโอเคไปเดี๋ยวเป้ามาดูกันใกล้ๆครับ
ที่จะ
หมดแล้วอีก
มาหาว่า
บึ้ง
ฮะเอาอีกวะห่วย
นี่อย่างวะโดดวะ
มันไปทั่วทีบเลยนี่ <laughs> เออ
โดดวะ เดี๋ยวเดี๋ยวมา
อ่าจะเป็นที่ล็อต ของปืนหรือว่าจะเป็นที่ล็อตของกระสุนไม่ทราบได้นะครับแต่ว่า ผู้ยิงนั่นมาตรฐานนะครับมาตรฐาน
ครับพี่ตั้ม
เป้า X นะครับ
กลับกันหรอ
ตอนนี้กระสุนหลุดไปแล้วสองเม็ด
ตามแม่ปืน
เออ แบบนี้มันเลย
กลุ่มกระสุนตอนนี้น่าจะเป็นที่
มันเยอะเลย ดีมากเลย
เป็นที่เหรียญบาทปิดมิด
เนี่ยที่เหมือนต้องฝึกเยอะเนี่ยบางคนแบบอยู่เรียนมาอย่างเงี้ยคือมันอยู่
ตามนี่
ใช่เลย
อ๋อ
ฮะ
แค่สาม
ใช่เลย
เดี๋ยวยิงไหม
น่าจะอยู่ตรงกลางนะครับเพราะว่าไม่เห็น
โอ้
ปืนนำมายิง
ไม่เห็นไม่เห็นเป้าขยับเลยนะครับแล้วก็ไม่เห็นรูกระสุนเพิ่มขึ้นมา
ปืนยิงนะมันก็ทีมชาติลูก ตาของพี่ครับเหมือนกัน
อะไร
นะครับ
นัดที่เจ็ดเข้าตรงกลางเป๊ะเลย
บอบอต่อมาเลย
ไปกลับแล้วครับ
ฮะ
ไป
อ๋อครับผม
บ๊ายบายปุ๊บปั๊บ
เป้าได้อีก
ครับกลับแล้วครับ
ครับพี่เราสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาบนไหน
เป็นน้ำล่มบ่
เอากลับแล้ว
เป้าได้ครับ
เอาล่าง ขึ้นไปฝั่งวะ
โอ้
แต่มันบุรุษ ออกซ้ายออกขวาอยู่
ที่ไรเนาะ เป็นน้ำกล่องป่ะจ๊ะ จักหนัดเหรอครับฟรีบ่
สาม
ตอนนี้อาจารย์ทำทำกลุ่มกระสุนอยู่สามกลุ่มนะครับ ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณเหรียญบาท อ่า
น่ะ
กระสุนร้อยรูกลุ่มสุดท้ายนี่ค่อนข้างสวยนะครับ
น่ะเห็นบ่ อืม
ไม่น่าจะเกินเหรียญเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ โอ้สวยครับ
น่ะ
หาหน้าแล้วเนาะ
เออ
โอเค กลุ่มนี้สวยนะครับแต่ก็ก็มีนัดที่หลุดน่าจะเกิดจาก
เออ
ไกที่แข็งนะครับไกที่ยังแข็งอยู่ จะน็อตปกติจะยิงเซียเซียไม่แตะเลยนะครับ
เอาไปว่าปืนไปว่าปืน
โอเคโอเคปะเดี๋ยวเอาเป้ามาดูกันใกล้ๆครับ
เพิ่งจับปืนนะจับปืน
มาดูกลุ่มกระสุนกันใกล้ๆนะครับ
เอา อาจเบิ่งรถนี่ก่อน
ก็
ถ้ารถนี่มันห่วยก็ห่วยสินะแม่นบ่
ที่ยิงมา
หรือว่า
มีสามกลุ่มนะครับ
บนอาจารย์ที่บ่บอกเป็นหรือว่าเป็นเฉพาะบางกระบอก
ใช้เหรียญยี่สิบห้าสตางค์
อืมเอาเป็นบ่
ก็ปิดไม่มิดนะครับแต่ก็มีมีกลุ่มสุดท้ายกลุ่มที่สามเนี่ยสวยมาก
เออ เพราะปืนเสียงก็ได้กลุ่มนึงคือมันเป็นแค่ ปืนเดิมๆสินะ
เป็นเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ปิดมิด
เออก็บ่โอเคอยู่
กลุ่มสุดท้ายกลุ่มที่สาม น่าจะเป็นที่ ปืนอาจจะไม่ชอบกระสุนชนิดนี้นะครับ
เป็นบ่ อืม
อาร์ ดับเบิลยู เอส กล่องสีส้มดำอาจจะไม่ชอบกลุ่มกระสุนชนิดนี้ โอเคครับ
ประทับใจบ่
ปืนใหม่แกะกล่อง เดิมๆจากโรงงานครับ ก็น่าจะต้องปรับแต่งนิดหน่อย
แต่มันแหลมไปจริง
โอเค คลิปนี้ใครชอบก็กดไลค์อยากให้เพื่อนดูก็กดแชร์ครับ
สั่น แดดส่องเป
ใครยังไม่กดติดตามกดติดตามช่องเป็ดนักล่าครับ
แดดส่องท้าย บ่แดดส่องท้ายเป่าแล้วแนมบ่เห็นมันสะท้อน
คลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ